เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมภัทรพงษ์ลีลาภัทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดเชียงใหม่เขตอำเภอหางดงและสันป่าตองครับ วันนี้ผมขออภิปรายสอบถามทางกสทช.สองประเด็นด้วยกันนะครับโดยประเด็นแรกผมขอสอบถามความคืบหน้าในการดำเนินการการแจ้งเตือนภัยพิบัติด้วยระบบ Cell Broadcast ระบบ Cell Broadcast คืออะไรครับระบบ Cell Broadcast คือระบบการส่งข้อความไปยังโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องในเวลาเดียวกันโดยสามารถส่งเจาะจงเฉพาะพื้นที่ได้โดยอิงจากตำแหน่งเสาสัญญาณโทรศัพท์ ยกตัวอย่างเช่น หากมีการคำนวณจากระดับน้ำและปริมาณน้ำฝนแล้วว่าจะมีน้ำท่วมในอำเภอสันป่าตองเราก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเฉพาะพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบและพื้นที่ใกล้เคียงได้ ทีนี้มาในวันที่ สิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อ้างอิงจากสำนักข่าวหลายสำนักนะครับรองเลขาธิการกสทช.ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณสุทธิศักดิ์ตันตะโยธินได้มีการชี้แจงกับสำนักข่าวว่า ระบบ Cell Broadcast เนี่ยอยู่ในระหว่างการดำเนินการแต่ว่าติดขัดอยู่สองประเด็น ประเด็นแรกคือการขาดงบประมาณ มาถึงคำถามแรกนะครับ ประเทศเราไม่มีงบประมาณที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนประชาชนที่น้ำกำลังจะท่วมบ้านเลยเหรอครับ มาประเด็นที่สองนะครับ ทางเลขาธิการกสทช.ชี้แจงว่าผู้ประกอบกิจการบางรายไม่สามารถอัปเกรดฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ เพื่อที่จะรองรับระบบตรงนี้ได้ มาถึงประเด็นคำถามที่สองเราไม่มีเงื่อนไขนี้ในใบอนุญาตประกอบกิจการอยู่แล้วเหรอครับ ทางกสทช.ได้กำชับกับผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์อย่างชัดเจนว่าหากมีภัยพิบัติเกิดขึ้นให้แจ้งเตือนกับประชาชนตามประกาศกสทช.อย่างชัดเจนทำไมเราไม่สามารถใช้หลักการเดียวกันนี้ได้กับผู้ประกอบกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ยิ่งถ้าเกิดว่ากสทช.แจ้งว่าขาดงบประมาณเนี่ยเรายิ่งต้องใช้หลักการเรียนนี้ให้ผู้ประกอบกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ดำเนินการเลยหรือเปล่า ต่อนะครับว่าทางกสทช.ชี้แจงต่อว่า ระบบ Cell Broadcast เนี่ยจะพัฒนาเป็นสองเฟส เฟสแรก คือการส่ง เอส เอ็ม เอส ทั่วไป ที่จะแล้วเสร็จภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ในต้นปีที่ผ่านมาครับช่วงเมษายนของจังหวัดเชียงใหม่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เอ คิว ไอ พุ่งสูงกว่า สามร้อย หรือ สี่ร้อย แทบจะทุกวัน พวกเราชาวเชียงใหม่ก็ไม่เคยได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเลยแม้แต่ฉบับเดียว มาในเฟสที่สองต่อครับกสทช.แจ้งว่าระบบ Cell Broadcast เนี่ยจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปีหน้า สิ้นปีหน้าของปีที่แล้ว ก็คือสิ้นปีนี้ คำถามที่สามนะครับเหลือเวลาอีกแค่สี่เดือน นั่นหมายความว่าประเทศไทยของเราจะได้รับระบบ Cell Broadcast แจ้งเตือนภัยพิบัติเฉพาะกลุ่มพื้นที่แล้วใช่หรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่ผมขอทราบเหตุผลและแนวทางที่ทางกสทช.อยากให้สภาแห่งนี้ช่วยเหลือ เพราะนี่คือระบบพื้นฐานที่ประชาชนควรจะได้รับ ผมผิดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ไม่มีคำว่า cell broadcast เลยแม้แต่คำเดียว ซึ่งมันขัดกับคำชี้แจงของกสทช.อย่างชัดเจน ผมอยากให้ทุกคนมองระบบนี้ให้มันกว้างขึ้น เพราะหากเราพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันไม่ได้แจ้งเตือนจากภัยธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ มันยังแจ้งเตือนภัยจากมนุษย์ได้ด้วย ภัยจากมนุษย์มีอะไรบ้าง เหตุการณ์กราดยิง ถ้าเรามีระบบแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วในรัศมีสิบกิโลเมตรเนี่ย เราจะสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้กี่ชีวิต แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วหรือเปล่า มาเอาใกล้ตัวอีกนิดนึง เหตุการณ์เด็กหายหรือว่าพลัดหลงจากผู้ปกครอง ถ้าเรามีระบบแจ้งเตือนประชาชนในรัศมีใกล้ๆ ให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยตามหาได้มันจะดีไหมครับ ท่านประธานครับประชาชนชาวไทยได้รับ เอส เอ็ม เอส หลอกลวงจากแก๊งต้มตุ๋นแทบทุกวัน แต่พวกเรากลับไม่เคยได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัยพิบัติจากภาครัฐเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมในฐานะผู้ที่ลงพื้นที่เห็นปัญหามาหลายปี และมายืนในวันนี้ในฐานะผู้แทนราษฎร การที่ต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่ลำบากมากเตรียมตัวเก็บของไม่ทัน บางคนหลับๆอยู่ตื่นมาน้ำเต็มบ้าน บางคนก็โดนไฟดูดก็มี เพราะฉะนั้นครับต่างประเทศเขามีระบบการแจ้งเตือนภัยพิบัติแบบนี้กันมานานแล้ว ทำไมประเทศเราถึงยังทำไม่ได้ ผมก็ขอฝากถามทางกสทช.ไปนะครับ ประเด็นที่สองครับเป็นประเด็นการจัดการสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้า ตรงนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดมากนักนะครับเพราะว่าเพื่อนสมาชิกได้ลงรายละเอียดไปค่อนข้างเยอะ ผมขอยกตัวอย่างกรณีการร้องเรียนผ่าน ไลน์ Official ของกสทช เอ็น บี ที ซี หนึ่งสองสองศูนย์ ผมได้ยื่นร้องเรียนไปเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับกับเรื่องของสายเคเบิลสายอินเทอร์เน็ตสายโทรศัพท์ที่มันรกรุงรังเนี่ย ข้อมูลครบถ้วนครับชื่อสกุล หมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์ภาพแล้วก็พิกัดของจุดเกิดเหตุ และจุดเกิดเหตุนั้นเนี่ยมันผิดต่อหลักเกณฑ์ของการไฟฟ้าอย่างชัดเจน ผ่านมาแล้วสามเดือนก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆแจ้งไปกี่ครั้งตอบกลับมาเหมือนเดิมครับอยู่ในระหว่างดำเนินงาน ผมขอเข้าคำถามเลยนะครับ ผมขอทราบอัตราความสำเร็จและระยะเวลาเฉลี่ยในการดำเนินการแก้ไขข้อร้องเรียน โดยสองคำถามนี้ผมขอแบ่งเป็นสองคำตอบในส่วนที่หนึ่ง จะเป็นในพื้นที่เฉพาะกรุงเทพมหานครและในส่วนที่สองจะเป็นพื้นที่ต่างจังหวัด ผมขอเป็นสองคำตอบเพราะผมเชื่อว่ามันมีนัยยะสำคัญอย่างแน่นอน เพราะในแผนการจัดระเบียบสายสื่อสารกสทช.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย แผนของกกทมเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสามของทั้งหมดในทั่วประเทศ ทีนี้พอเราพูดถึงแผนการจัดระเบียบสายสื่อสารกสทชปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาดูพื้นที่ตัวอย่างกันผมขอยกตัวอย่างอำเภอหางดงและสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในแผนนี้เนี่ยจะมีอยู่สองโครงการด้วยกัน โครงการแรกครับผมจะเริ่มต้นจากสถานีไฟฟ้าอำเภอสันปะตองไปยังโรงเรียนสันปะตองสุวรรณราช โอเคตรงนี้ผมเห็นด้วยเพราะว่าผ่านผังเมืองชุมชนความหนาแน่นค่อนข้างสูงตลาดสด โรงเรียนร้านค้าจำนวนมาก แต่อีกโครงการหนึ่งครับท่านประธาน เริ่มต้นจากคลองชลประทานหนึ่งซ้ายยี่สิบสามซ้ายไปจนถึงสถานีไฟฟ้าสันปะตอง ระยะทางเลียบถนนทางหลวงหนึ่งศูนย์แปด สองจุดสองสาม กิโลเมตร ตรงนี้ถ้าเรามาดูในผังเมืองเนี่ย มันเป็นผังเมืองประเภทอนุรักษ์ชนบทและพื้นที่เกษตรกรรม ซึ่งแน่นอนครับปัญหาสายสื่อสารไม่ใช่ปัญหาหลักในพื้นที่นี้เลย ผมจึงอยากถามว่าทางกสทชใช้หลักเกณฑ์อะไรในการตัดสินใจเลือกโครงการเข้าไปในแผนนี้ เพราะหากเรากลับทิศนะครับท่านประธาน สองจุดสองสาม กิโลเมตรไปอีกทิศหนึ่ง ผังเมืองตรงนี้จะเป็นพื้นที่สีแดงความหนาแน่นสูง โรงเรียนกว่าสี่โรงบ้านจัดสรรเยอะมาก ตลาดสดขนาดใหญ่ขนาดกลางเต็มไปหมด ทำไมเราไม่ถึงเลือกพื้นที่ตรงนี้ล่ะ ตอนแรกเนี่ยผมกังวลเลยครับว่าการเลือกพื้นที่แบบนี้เนี่ย จะทำให้ เพื่อที่จะมีตัวเลขผลงานที่มันดูดี แต่ทีนี้เรามาเปิดรายงานเล่มนี้กันต่อ รายงานเล่มนี้เนี่ยเขียนชัดเจนครับว่าผลการจัดระเบียบของสายสื่อสารกสทชเนี่ยในพื้นที่ต่างจังหวัดทั้งหมด ในแผนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ กิโลเมตร แต่ทำได้จริงเพียงห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ มันเกิดอะไรขึ้นกับกสทชครับกสทชจะทำแผนการจัดระเบียบสายสื่อสารไปทำไม หากการดำเนินการจริงนั้นทำไม่ได้เลย วันนี้ผมจึงขอฝากคำถามกสทชนะครับไปสามหัวข้อด้วยกัน หนึ่งก็คือความคืบหน้าของระบบการแจ้งเตือนภัยพิบัติในระบบ Cell Broadcast สอง อัตราความสำเร็จและระยะเวลาเฉลี่ยในการแก้ไขเรื่องร้องเรียนของกสทช โดยแบ่งคำตอบเป็นสองพื้นที่ ในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดและสามครับหลักเกณฑ์ในการเลือกพื้นที่เข้าแผนจัดระเบียบสายสื่อสารและแนวทางในการแก้ไขผลการจัดระเบียบสายสื่อสารที่ล้มเหลวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณท่านประธาน